เขาดินสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาอยู่คู่กรุงเทพมานานเขาเรียกเป็นปอดสีเขียวกลางเมืองนะครับเป็นพื้นที่สีเขียว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้นไม้ต่างๆเนี่ยเรามีนโยบายเลยบอกว่าเราจะไม่ตัดต้นไม้ใหญ่และจะจะปลูกขึ้นทดแทน
ค่ะ
พี่น้องประชาชนครับต้นไม้ที่เราเห็นในในเขาดินนี่นะครับมีประวัติความเป็นมามีตำนานต้นที่เห็นนี่ครับไม้ฮอกกานี
โอ้โห
ในกทมปัจจุบันเหลืออยู่ไม่กี่ที่
อืม
มะฮอกกานีนี่ปลูกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าหลังจากที่ท่านเสด็จประพาสเกาะชวาเกาะหมากที่ปีนังนะครับก็ไปเอาท่านท่านองค์ท่านก็ส่งเอามาปลูกนะครับตอนสมัยนั้นนะครับในกทมท่านจะมาปลูกแถวถนนราชดำเนินกลางนะครับไอ้ที่ทำชองเอลิเซ่เมืองไทยนั่นนะครับราชดำเนินกลางอิมรู้จักใช่ไหม
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราชดำเนินที่เรียกชองเอลิเซ่เสร็จแล้วก็
แหมชื่อก็เท่เลยชองเอลิเซ่
จะมาปลูก มาปลูกแถวรัฐสภาปลูกในพระราชวังสวนนครแล้วปลูกในเขาดินแล้วก็ไปปลูกแถวตรงไอ้ถนนวิทยุสาทรนะครับแต่ตอนหลังมากทมก็เลยตัดเล่นแบบตัดเรียบไม่ได้รู้รากเหง้าประวัติศาสตร์แต่ว่าในเขาดินเราจะเก็บไว้นะครับต้นไม้เหล่านี้อายุเป็นร้อยปีตั้งแต่รัชกาลที่ห้าและมีต้นไม้อีกหลายต้นต้นสักทองที่ปลูกบริเวณเขาดินวนานะครับพี่น้องประชาชนทราบไหมครับเขาดินวนานี่ทำไมถึงประชาชนถึงติดปากเรียกว่าเขาดินวนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัชกาลที่ห้าสมัยก่อนตรงนี้นะครับเป็นพระราชอุทยานส่วนพระองค์ของท่านหลังจากที่ท่านเสด็จประพาสต่างประเทศท่านก็มาเห็นว่าเออน่าจะทำศูนย์พฤกษศาสตร์ขึ้นบ้างในในพระราชอุทยานของท่านท่านก็มาปลูกต้นไม้ขึ้นในนี้แล้วก็ขุดสระน้ำไปตรงนี้นะครับขุดสระน้ำในการขุดสระน้ำนั้นนะครับท่านก็เอาดินมาพูนขึ้นไอ้ส่วนหนึ่งเอาไปถมทำที่วัดเบญจอีกส่วนหนึ่งเอาไปถมทำที่ไอ้ลานพระรูปทรงม้า
ค่ะ
และส่วนที่เหลือก็มูลดินอยู่ตรงกลางบริเวณตรงข้างๆไอ้สระน้ำตรงนั้น
ค่ะ
มูลดินสูงๆตรงนั้นเขาเรียกกองเขาดินนะครับเขาเรียกเขาดิน
ค่ะ
เขาดินแล้วก็ปลูกพืชพันธุ์ขึ้นเต็มสวนสัตว์พระองค์ท่านทรงชอบต้นไม้มากก็เรียกว่าเขาดินวนา
วางแผนตั้งนานแล้วเนาะ
เขาดินวนาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าต้นไม้ต่างๆในเขาดินมีเยอะแยะไปหมดที่อยู่ในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
นี่ไงน้องๆคงไม่เคยรู้นะอิมอิมอิมยังเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ห้านะครับ ครับ
เออ
ครับ
ว่ามีประวัติเนาะ
เพิ่งรู้เหมือนกันใช่
ครับ
เออ
แล้วนะคะ
พี่น้องประชาชนก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นเขาดินวนาจริงๆเป็นชื่อที่รัชกาลที่ห้าท่านทรงทรงทรงเรียกตั้งแต่สมัยนั้น